ผมแนะนำแม่ม่านนะครับแม่ม่านหรือว่าแม่สาว แม่สาวไปๆนะครับเนาะ กะว่าแม่ม่านนี่พี่น้องครับ ครับว่าถึงขั้นว่าตัวงามตัวดีปานใดนะครับเนาะแต่ว่าให้เอาเป็นโตพอฟังนะครับแล้วก็ท้องพองามๆนะครับเนาะ ผู้ลางคนก็อยากได้งัวใจสิขาดนะครับแต่ว่าหังบ่หานขนไปไว้ของนะครับย้านนะครับ <laughs> หรือว่าพี่น้องอยู่อันนี้ ผู้ใดอยู่ศรีสะเกษนะครับอยู่แถวๆอำเภอเมืองนะครับเนาะ แถวๆอำเภอเมืองพี่น้องครับอยากให้มันไปถ่ายก็บอกมาเลยนะครับเด้อ เพราะอำเภอเมืองมันสามารถไปได้อยู่นะครับผมอำเภอเมืองไกลๆนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้มาจอบงัวพ่อวอนะครับพ่อวอบ่อยู่นะครับเนาะ ก็มาจอบงัวเพิ่นมาถ่ายพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ บ่าวหนุ่มบ่ได้ไปทางใดครับมื้อนี้ครับอยู่บ้านนะครับเนาะเนื่องจากว่านะครับช่วงนี้นะครับ โรคระบาดนะครับเนาะโรคระบาดงัวโรคระบาดคนก็หลายพี่น้องครับ หลายๆพื้นที่ก็ปิดนะครับบ่ให้ผ่านนะครับเนาะ ตลาดงัวหลายๆตลาดก็ปิดนะครับผม เฮ็ดให้การซื้อขายงัวช่วงนี้พี่น้องครับสะงักลงไปช่วงนี้นะครับเนาะ drop ลงจักหน่อยพี่น้องครับแต่ว่าราคานี่บ่ drop ตามงัวพี่น้องครับ <laughs> ราคาบ่ drop นะครับเนาะ ผมบ่ได้อยากขายขาดทุนนะพี่น้องครับ ครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหนุ่มสิมาเว้านะครับมาแบ่งปันข้อมูลนะครับเนาะมา เฮ็ดเป็นคลิปเว้าแหละครับแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับพี่น้องครับ นะครับสำหรับคนที่นะครับอยากสิเก็งกำไรนะครับเนาะบ่าวหนุ่มมีแนวทางนะครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับผม ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่านะครับเอ๊ะช่วงนี้งัวโรคติดโรคหลายนะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดว่าอยากสิซื้องัวมาเข้าคอกเข้าฟาร์มเนาะ เฮ็ดจั่งใดถ้าโรคมันเซาแล้วจั่งสิมีกำไร จั่งสิทันหมู่นะครับเนาะ <laughs> บ่าวหนุ่มก็สิมาแนวทางนะครับมาแนะแนวทางนะครับว่า นะครับสิควรซื้อราคาใดนะครับช่วงนี้นะครับที่มันขายได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ปลอดภัยทุนบ่สูงนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มเล็งไปถึงงัวสาวนะครับสาวแก่ๆนะครับเนาะสาวแก่ๆครับ แม่ม่านนะครับผมแม่ม่านท้องแรกนะครับผม หาในราคาที่ประมาณ7,000 ถึง 80,000นะครับเนาะ ถือว่าราคานี้ก็บ่ถือว่าถูกพี่น้องครับแต่ก็บ่ถือว่าแพงนะครับผมสำหรับงัวม่านนะครับเนาะ งัวม่านงัวท้องหรือว่างัวสาวตัวไข่แน่นะครับเนาะ ตัวไข่แน่นะครับ เพราะว่าราคานี้มันก็แบกทุนบ่สูงพี่น้องครับ ยังพอหาซื้อได้อยู่เด้อครับเนาะตามคอกบ้านๆหรือว่าตามทุ่งตามท่าพี่น้องครับผมเชื่อว่ายัง มีผู้สิขายอยู่นะครับเนาะถ้าพี่น้องรอหานะครับผม พื้นที่ใดที่โรคระบาดบ่หลายหรือว่าบ่มีนะครับเนาะก็ อยากสิคิดว่าเอ๊ะสิซื้อมาเก็งกำไรก่อนนะนะครับก็ลองเบิ่งพี่น้องครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับงัวลูกหนึ่งลูกติดหรือว่าแม่ม่านนะครับผมบ่ได้ว่านะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเป็นแนวคิดเป็นแนวทางซื่อนะครับผมคิดว่านะครับ มันขนส่งยากนะครับในช่วงนี้นะครับเนาะเคลื่อนย้ายยากแล้วก็ การดูแลรักษามันก็ยากนะครับเพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดของงัวก็ หลายนะครับผม โรคจากแมลงพาหะนำเชื้อโรคนะครับเนาะเราเลี้ยงรวมตัวกันหลายตัวมันก็เสี่ยงนะครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ที่บ่มีงัวติดคอกนะครับอยากหานะครับบ่าวหนุ่มแนะนำเลยครับผม อยากเอามาติดคอกในระยะช่วงเวลาสั้นๆจักเดือนหนึ่งนะครับเนาะ ผมแนะนำแม่ม่านนะครับแม่ม่านหรือว่าแม่สาว แม่สาวปลายๆนะครับเนาะ กะว่าแม่ม่านนี่พี่น้องครับ ครับว่าถึงขั้นว่าตัวงามตัวดีปานใดนะครับเนาะแต่ว่าให้เอาเป็นโตพอฟังนะครับแล้วก็ท้องพองามๆนะครับเนาะผมเชื่อว่ายังพอมีราคาอยู่นะครับราคา 7-8 หมื่นนะครับเนาะ ยังคงมีนะครับผมเพราะว่าแม่ก็ถ้าแม่ตัวบ่เก่งบ่ได้แต่ว่าสมพอดีก็น่าลุ้นพี่น้องครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อ้าวสมมุติว่ามันท้องไก่ขอดนะครับเนาะมันไก่ขอดนะครับ อ้าวพี่น้องตีเสร็จแล้วนะครับผมเดือนหน้านะครับเนาะ ตลาดเปิดนะครับผมก็พอดีเลยครับได้กำไรนำขายได้เลยครับ <laughs> ได้กำไรนำลูกเลยครับพี่น้องครับ <laughs> สำหรับคนอยากลองมึงนะครับเนาะ แล้วก็แม่สาวนะครับแม่สาวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะพี่น้องครับค่าบ่สูงนะครับเนาะ ค่าบ่สูง 70,000 ต้นๆนะครับก็พอซื้อพี่น้องครับงามๆนะครับผมงามๆซื้อไว้นะครับ เพราะว่างัวใหญ่ไปหนานะครับเนาะ บ่าวหนุ่มคิดว่านะครับราคาก็สิบ่ลง ถึงสิลงก็สิบ่ลงหลายนะพี่น้องครับลงตาม สภาวะซื่อๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันขายยากนะครับเพราะว่าโรคระบาดนะครับเนาะ ผู้ลางคนก็อยากได้งัวใจสิขาดนะครับแต่ว่าหั้งบ่หาญขนไปไว้คอกนะครับย้านนะครับ <laughs> พี่น้องครับแบ่งปันกันนะครับความรู้แนวทางนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มก็ศึกษานะครับเบิ่งจาก วิเคราะห์จากช่องต่างๆนะครับวิเคราะห์จากกลุ่มงัวต่างๆนะครับว่าราคา ขึ้นลงแนวไหนนะครับหรือว่า เปิดหางัวแนวใดกันอยู่นะครับเนาะ บ่าวหนุ่มว่าตอนนี้งัวแม่ม่านนะครับ กำลังมาคือเก่านะครับเนาะ แม่ม่านท้องแรกนะครับกับงัวแม่สาวนะครับเอาพี่น้อง ลองพิจารณามือนะครับผม ครับ ช่วงนี้โรคระบาดหลายไปไสยาก ยากนะครับไปหางัว เอาแต่บ่นุ่มไปหางัวตามคอกบ่นุ่มยังมาหาเข้าไปนะครับอย่าเพิ่นว่านะครับเนาะอย่าไปถ่ายในละแวกหมู่บ้านพี่น้องครับถ่ายในละแวกงัวพี่งัวนอกงัว คอกที่บ่นุ่มเคยถ่ายนะครับผม FC ก็ถามมาเป็นหยังนะครับบ่นุ่มคือบ่ถ่ายคอกใหม่ๆให้เบิ่งแหน่นะครับผมก็ นะครับเนาะอยากจะฮู้กันพี่น้องครับ โรคระบาดคนโรคระบาดงัวก็หลายนะครับทางศรีสะเกษก็มีหลายอำเภอนะครับที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเนาะ เอาไว้นะครับเอาไว้โรคระบาดซาลงนะครับผมสิไปถ่ายให้ FC นะครับเนาะ เพิ่นก็โทรมาถามหลายคนอยู่พี่น้องครับว่าบ่นุ่มมาเบิ่งงัวให้แหน่มางัวให้แหน่นะครับ อยากไปอยู่พี่น้องครับแต่มันก็ <laughs> โรคระบาดหลายนะครับยากนะครับเนาะ ครับผมว่าบ่อยู่นะครับมาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับ โอ้เนี่ยตัวนี้ผมมักให้พี่น้องงัวแม่นี่นะครับผสมโลโจนะครับเนาะ เรื่องจริงๆ เอาพี่น้องครับ เป็นแนวทางนะครับเนาะมาพูดคุยกันนะครับผมมาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเนาะ เพราะว่านะครับผมมันก็พยายามบ่ลงไปคลิปขายงัวพี่น้องครับ พยายามสิลงคลิปอื่นนำนะครับเนาะคลิปที่เป็นแนวความรู้นะครับคลิปวิเคราะห์ราคางัวนะครับ แล้วก็คลิป เกี่ยวกับเลี้ยงงัวการดูแลงัวนะครับต่างๆมันก็สิหาข้อมูลมานะครับเนาะ อันใดบ่ฮู้นะครับก็สิไปหาข้อมูลมาบอกสู่ฟังพี่น้องครับ แต่เรื่องวิเคราะห์การตลาดนี่มันนุ่มถนัดอยู่นะครับเนาะ นะครับเป็นพ่อค้าซื้อขาย หลายๆอย่างมาก่อนนะพี่น้องครับ ฮู้ระบบกลไกของมันนะครับเนาะ โอ้นอนเครื่องขนาดเลยอีหลาเอ้ย เดี๋ยว นอนแองแหน่งเลย เจ้าของงัวบ่อยู่นะครับมาลักถ่ายนะครับ <laughs> เพราะว่าจะไปใส่มื้อนี้ไปหางัวบ่มื้อนี้ นะครับ หรือว่าพี่น้องอยู่อันนี้ ผู้ใดอยู่ศรีสะเกษนะครับ อยู่แถวๆอำเภอเมืองนะครับเนาะ แถวๆอำเภอเมืองพี่น้องครับอยากให้มันไปถ่ายก็บอกมาเลยนะครับเด้อ เพราะอำเภอเมืองมันสามารถไปได้อยู่นะครับผมอำเภอเมืองไกลๆนะครับเนาะ ติดต่อมาได้ครับพนมมีแฟนเพจนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับผมบ่าวหนุ่มวัวงามศรีสะเกษนะครับเนาะ แอดมาพี่น้องครับแอดมาทางหน่อยนะครับผม ลุกย่างแล้วนะครับ บ่าวหนุ่มก็ถามราคาไปให้ด้วยครับเด้อ ผู้ใดยังสนใจอยากจะซื้ออยู่นะครับพ่อเบิ่งกับบ่ได้เฝ้าขายนะครับเนาะบ่ได้รีบร้อนนะครับ ถ้าใกล้แห้งพ่อเบิ่งก็บ่ทันอยากไปส่งนะครับเนาะเพราะว่ามันก็โรคระบาดนะครับผม แม่นี่เพิ่นเอามาใหม่นะครับเนาะเอามาใหม่วาง 3-4 มื้อก่อนนะครับ งัวสาวนะครับ10 กว่าเดือนนะครับเนาะ แดงครบเครื่องนะครับแดงครบเครื่อง ลำตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวเด้อครับเนาะตัวนี้เพิ่นห้องไว้ประมาณ90,000กว่านะครับ เดี๋ยวให้มันยืดยืดแล้วพี่น้องครับมันจะแล้วครับ ยืนงามนะครับเนาะ อันนี้ก็แม่สาวนะครับแม่สาว ลูกซีวายนะครับผมครบเครื่องที่พี่น้องครับง่วงกำลังอ้วนกำลังไงนะครับผม ลูกซีวายมีใบนะครับผมตัวนี้ก็ห้องไว้70,000กว่านะครับ ตัวฝุ่นไทยสูงประมาณ140กว่าๆนะครับเนาะ140กว่านะครับแล้วก็สีแม่ใหญ่นะครับแม่นี่ผสม VN โลโจนะครับสมไว้ประมาณ ผ่าน2รอบแล้วครับพี่น้อง2-3รอบแล้วครับ เป็นห้องไว้แสนกว่าตัวนี้ครับเป็นงัวใหญ่นะครับงัวใหญ่ตัวยิ่งใหญ่แดงหนาครับเป็นลูกซีวายครับแม่นี่เป็นลูกซีวายนะครับเนาะ ใบหนูกัดขาดเหมือนนะครับ ถ่ายประมาณ150กว่าพี่น้องครับแม่นั่น นะครับ แล้วก็ตัวพีนะครับเนาะแม่ผสมนะครับลูกตัวที่2นะครับผมแม่แยกลูกมานะครับ ผสมปีศาจแดงนะครับเนาะเพิ่นเปิดประมาณ60,000กว่าพี่น้องครับเอ้ยประมาณ50,000กว่านะครับผม พี่น้องครับมากันต่อได้กันเดี๋ยวผมจะขึ้นมาโทษพอไปไหนนะครับเด้อ นะครับมีข้อมูลยังมาอัปเดตบรรลุสิมาเว้าสู่ฟังเสมอๆนะครับเนาะ ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับผมรับชมนะครับแบ่งปันข้อมูลนะครับผู้ใดมีแนวคิดเห็น ยังกะลองแลกเปลี่ยนมานะครับด้วยความรู้นะครับผม พิมพ์คอมเมนต์มานะครับเนาะ วันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับได้พี่น้องครับฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับบ่าวหนุ่มวัวงามศรีสะเกษนะครับเนาะ แล้วก็ทาง YouTube ของบ่าวหนุ่มนะครับผม ผู้ใดสิสนใจสิมาพูดคุยกับบ่าวหนุ่มนะครับสามารถแอดไลน์มาได้นะครับเนาะ ID Line นะครับตัว V 2ตัวนะครับเนาะ V หน่อย2ตัวแล้วก็AN นะครับ168 V van 168นะครับเนาะ ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ